รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรกับเรื่องราวของการปลูกข้าว ข้าวถือว่าเป็นพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่เรานั้นถือว่าเป็นแชมป์ในการส่งออกข้าวมาเนิ่นนานมาก แต่ช่วงเวลาหลังๆมาเนี่ยถามว่าทำไม หลายๆประเทศหันกลับมาปลูกข้าวแล้วทำให้ผลผลิตนั้นเป็นที่นิยมมากกว่าของประเทศไทยเรื่องราวตรงนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนวันนี้เราจะพาท่านไปพบกับคนที่เป็นเซียนปลูกข้าว กับช่วงพบเซียนเกษตรกับลุงชัยเนี่ยเป็นข้าวของคุณอเนกต้องบอกว่าเขามีวิธีการที่ดีแต่ว่าก่อนจะไปพบกับช่วงพบเซียนเกษตรกับข้าวคุณอเนกเนี่ย เราบอกว่าเรามีกิจกรรมดีๆที่จะเก็บมาฝาก ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเซียนเกษตรกับลุงชัยนั่นคือช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองเป็นเรื่องของกิฟต์เซตเป็นเรื่องของสิ่งดีๆงามๆที่จะนำไปฝากพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องที่อยู่ในสังคมเมืองที่อยากจะปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่เอาไว้สำหรับรับทานเองก็ดีเอาไว้สำหรับเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ตามต้องไปติดตามช่วงนี้น้องโอรสิตาจะพาท่านไปพบช่วง กิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็กลับเข้าสู่นะคะช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะโอก็ยังคงมีกิจกรรมดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันในยุคปัจจุบันนะคะกระแสของการปลูกผักออร์แกนิกนะคะไว้รับประทานเองเนี่ยก็มีมากมายนะคะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ในวันนี้นะคะคุณก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ปลูกผักออร์แกนิกไว้รับประทานที่บ้านได้ค่ะเพียงแค่นะคะคุณมี gift set นะคะชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองแบบนี้นะคะแบบด้านหน้าโอตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะก็สามารถปลูกผักออร์แกนิกไว้รับประทานได้เรามีเมล็ดพันธุ์นะคะให้ได้เลือกหลากหลายชนิดเลยขั้นตอนของการปลูกนะคะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะโอก็จะมีตัวอย่างของ gift set นะคะด้านในมาให้ชมกันด้วยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านในของกล่อง gift set ชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองนะคะมีอะไรแล้วก็ขั้นตอนการปลูกนั้นเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะเปิดกล่องมานะคะคุณผู้ชมก็จะพบกับนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกร ดินปลูกต้นไม้ขี้เถ้าแกลบแล้วก็ด้านล่างสุดของกล่องค่ะก็จะเป็น กากมะพร้าวสับนะคะที่เรารองก้นของกล่องมาให้แล้วนะคะขั้นตอนการปลูกง่ายนิดเดียวนะคะหยิบถุงแรกมาเลยนะคะที่เขียนว่าขี้เถ้าแกลบนะคะแกะถุงนะคะใช้ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเททับกากมะพร้าวลงไปให้มีความสูงเสมอกันนะคะจากนั้นค่ะเราก็ใช้นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรค่ะเปิดถุงมาหยิบใช้ประมาณนะคะ1กำมือนะคะโรยให้ทั่วบริเวณพื้นหน้านะคะของตัวขี้เถ้าแกลบจากนั้นนะคะก็ไปหยิบที่ถุงดินค่ะเราใช้ทั้งหมดเลย2ถุงนะคะแต่ว่าให้เหลือแบ่งปริมาณไว้นะคะเพียงเล็กน้อยนะคะไว้สำหรับนะคะโรยกลบในเรื่องของหลังจากที่เราใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปแล้ว ทีนี้ค่ะจากนั้นก็มาหยิบนะคะถุงเมล็ดพันธุ์เลือกเลยค่ะอยากจะปลูกนะคะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ชนิดไหนก่อนนะคะคุณผู้ชมก็เลือกมาจากนี้นะคะเรายังมีเมล็ดพันธุ์ที่เหลืออยู่ในซองถ้าบ้านของคุณผู้ชมนะคะมีพื้นที่นะคะที่เป็นพื้นดินหรือว่ามีกระถางอยู่นะคะสามารถนำไปปลูกเพิ่มได้นะคะหรือว่าจะเก็บไว้ปลูกซ้ำในตัวกล่องกิฟเซตของเราก็ได้เช่นกัน และในขั้นตอนสุดท้ายค่ะหลังจากเราใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปแล้วนะคะก็เป็นการโรยนะคะดินที่บอกว่าให้แบ่งไว้นะคะโรยนะคะไปบางๆนะคะไม่ต้องหนามากเพราะว่าถ้าหนามากเนี่ยเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์เขาจะไม่งอกนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็เป็นการฉีดพรมน้ำนะคะแนะนำให้ใช้เป็นกระบอกฉีดนะคะฉีดลงไปให้มีความชุ่มชื้นค่ะแล้วเราก็รอให้เมล็ดพันธุ์เขางอกขึ้นมาค่ะนะคะหลังจากนี้ก็หลังจากต้นนะคะเขางอกขึ้นมาแล้วถึงจะนำไปวางนะคะให้มีแสงแดดนะคะลำไรนิดนึงก็ได้จากนั้นก็เป็นการเสร็จกระบวนความก็รอการเจริญเติบโตของผักนะคะที่คุณปลูกไปแล้วก็เราจะมีผักนะคะเป็นออร์แกนิกไว้รับประทานกันเองที่บ้านได้นะคะกับขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะคะเพียงแค่คุณผู้ชมมี gift set นะคะชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองค่ะสนใจอยากจะได้นะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อเลยค่ะเดี๋ยวเรามีเบอร์ call center ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะอยากจะได้เมล็ดพันธุ์อะไรนะคะก็โทรมาเลือกซื้อได้เลยเราบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกลับมาพบกิจกรรมดีๆแบบนี้กับโอได้นะคะในครั้งต่อๆไปค่ะ
นี่แหละครับคือช่วงน่ารู้ เป็นช่วงที่หลายคนติดตามกันอยู่แล้วโทรศัพท์กลับเข้ามากับหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้บอกว่าขอ gift set สักชุดหนึ่งต้องการจะส่งไปสู่ผู้ที่มีพระคุณต่อเราเพื่อนพ้องวงวานของเราหรือคนที่เราเคารพนับถือแล้วเขามีกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเกิดขึ้นบ้านใหม่หรือจะเป็นวาระพิเศษใดๆก็ตามใช้ gift set ชุดนี้ครับส่งไปมีประโยชน์แน่นอนเอาละครับเรื่องราวของน้องโอรสิตาจะเก็บมาฝากอย่างนี้กันอยู่เป็นประจำติดตามให้ได้ช่วงนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวปลูกอย่างไรให้ได้ผลผลิตดีปลูกอย่างไรทำให้เกษตรกรนั้นไม่พบกับภาวะความขาดทุนและมีข้าวปลอดภัยเอาไว้รับทานกันอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเรารีบที่จะไปพูดคุยกับเขาดีกว่ากับเซียนปลูกข้าวที่ชื่อคุณอเนกครับอ่ะงั้นช่วงนี้ไปสู่ช่วงพบเซียนเกษตรกับลุงชัยครับ อ้าวได้ข้าวมาเยอะขนาดเนี้ยโอ้มันสุดยอด เอาละ สงสัยอยู่แถวนี้นี่เอง เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวตามหาก่อน อ้าวเดี๋ยวดูดิดูดิดูดิ นี่ไงนี่ไง หลักฐานอยู่นี่โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้ เห็นไหมหลักฐานอยู่นี่ ข้าวสวยๆอย่างนี้ เราบอกว่าทุกคนก็ทำได้แต่ถามว่าเราไม่หันกลับมาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์กันเนี่ยชีวีจะวอดวายเพราะเราเจอแต่สารเคมีมากจนเกินไป แต่ก็บอกว่าถ้าจะใช้ก็ใช้บ้างตามความจำเป็น แต่เดี๋ยวเราจะไปฟังจากปากเรื่องจริงของเขาเลยดีกว่าดีไหม กับเซียนเกษตรตัวจริงที่เรามาค้นหาวันนี้กับคุณอเนกนี่เลยเรามาที่ เพลินเข้าบ้านวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำเกษตรอินทรีย์กัน ตามมาเลยครับเราจะรู้เรื่องราวดีๆกับเราไปครับ เอาละครับวันนี้ลุงชัยใส่ใจเกษตรพาท่านผู้ชมมาถึงที่กลุ่มเพลินเข้าบ้านนะครับที่บ้านตาลูกอ่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำเกษตรอินทรีย์เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องมาคุยกับเจ้าตัวเขาดีกว่านั่งตรงนี้ขยันขยันคนอะไรก็ไม่รู้เนาะคุณอเนกของเรานี่เองนะครับอ้าวขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงเป็นยังไงโอ้โหเห็นนี้แล้ว มันน่าชื่นใจนะนี่เนาะ อันนี้เขาเรียกข้าวอะไรครับเนี่ย
อันนี้หอมนิลครับ
ข้าวหอมนิลก็เหมือนกับที่กองอยู่ตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าข้าว
อันนี้หอมปทุม
หอมปทุมโอ
ครับผม้
ข้าวหอมนิลข้าวหอมปทุมมันยังไงครับมันแตกต่างกันยังไงเนี่ย
ก็ข้าวหอมนิลเขาจะสีดำ
อืมใช่ใช่
แต่ความหอมนะคล้ายกัน
โอ้นี่เราจะเห็นสีที่มันจะมีสีดำๆนะช่วงที่เขาแก่
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ครับแต่ว่าข้าวหอมปทุมนี่ไม่จำเป็นต้องสีดำ
หอมปทุมเขาสีขาวอยู่แล้วครับ
แต่ทำไมมันมีสีดำติดมาด้วยล่ะ
ก็
มันปนมาโอ
สี ตอนสีค้รับ
ตอนสีเอามามันมาปนก็เลยต้องมานั่งคัดออกนั่นไงเห็นไหมว่าแล้วเชียร์เพิ่มงานให้ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันต่อนิดหนึ่งนะครับมีผู้คนมากมายเหลือเกินดูรายการเซียนเกษตรเราเนี่ยนะครับบอกว่า กลุ่มที่ปลูกข้าวเนี่ยเขาถามว่า จำเป็นไหมต้องใส่สารเคมีเยอะๆหรือว่า อินทรีย์เนี่ยไม่ใช้ไม่ได้มันไม่ล้าสาเขาเรียกล้าสมัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็จริงๆมันก็ อยู่ที่ความคิดของคนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าใจเราเปลี่ยน
ครับ
มาทำ อินทรีย์
อืม
มันก็ทำง่าย
อืมเริ่มต้นยังไง
แต่ถ้ายังเป็น
เริ่มต้นยังไงอยากรู้แล้วทีนี้
ก็อยู่ เราต้องเตรียมใจให้ได้ก่อนไง
ครับ
เราจะต้องไปอยู่กับธรรมชาติให้ได้ก่อน
อืม
ถ้าเกิดเรายังไม่ทิ้งเคมี มัน ก็เหมือนกับว่าเรายังผูกพัน ในแวดวงเคมีอยู่ตลอดเวลา
อืม
ไม่มีการพึ่งตนเอง
ครับ เขาเรียกว่ายังเป็นวงจรที่เรายังคงทำกันอยู่ดังดาดดื่นเลย ถามจริงๆเราตั้งอันนี้เขาเรียกกลุ่มอะไรนะเพลินข้าวอะไรนะ
เพลินเข้าบ้าน
เพลินเข้าบ้านมันหมายความว่าอย่างไรครับเพลินเข้าบ้าน
ก็จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับข้าวพื้นบ้าน
อืม
ในชื่อเพลินข้าวบ้าน
ครับ
ก็เพลิดเพลินที่ได้เห็น ข้าวพื้นบ้านได้มาเจริญงอกงามในพื้นนาเกษตรอินทรีย์อีกครั้ง
โอ้โหฟังแล้วดีจัง
ที่มาของเพลิน
ตอนนี้คือเพลินเข้าบ้าน
ครับผม ใช่ครับ
คือเห็นข้าวที่เขาปลูกด้วย สารอินทรีย์โดยไม่พึ่งพาเคมี ก็จะทำให้เราเพลิดเพลิน
เพลิดเพลิน
มีความสุข
มีความสุขที่
ที่แน่ๆคือกล้ากินกล้าที่จะบริโภคเขาโดยไม่ต้องระแวดระวังเรื่องเคมี
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆใครคิดครับเนี่ยเรื่องนี้
อันนี้เป็นคนเมือง
อืม
เขา เหมือนกับว่าเขามาอยากจะเห็นชาวบ้าน
ครับ
พึ่งตนเองได้
โอ้
ก็เลยมาหากลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ 6-7 คน
อ่ะ
เริ่มต้นกันมา
ครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ทำนาอินทรีย์แล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้าน
อืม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 นี่เองดิ
คือจุดเริ่มต้นคือปลูกกิน
ครับ
เลือค่าย
โอ้โหนโยบายนี้ชัดเจนเลยเริ่มต้นคือทำเพื่อเอาไว้สำหรับตัวเองก่อน
ใช่ครับ
เหลือก็เผื่อแผ่ชาวบ้านนะฮะ
ใช่
หลังจากนั้นถ้าเราขยายกันไปเยอะๆอีกอันหนึ่งที่น่าทำเลยคือแปรรูปแล้วส่งขายเลย
ใช่ตอนนี้เราก็ส่งค่ายอยู่คือว่าค่ายเองผลิตเองค่ายเอง
สุดยอด โอ้ อืมอืม อืมก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลย
ใช่
เยี่ยมมากๆเอาละครับ จากผลงานที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมเองกำลังชมรายการเราอยู่เนี่ยบอกว่าวันนี้อยากทำในแนวของกลุ่มเพลินเข้าบ้านบ้างคุณเอกมีอะไรที่จะแนะนำเริ่มต้นยังไงฮะเรื่องดิน ต้องเตรียมยังไงปุ๋ยต้องใส่ยังไงแล้วที่สุดเนี่ย แล้วก็ถามว่าแล้วถ้าไม่ใช้พวกสารฉีดพ่นเนี่ยมาลงแมลงมันจะมารบกวนเขาไหมโรคภัยไข้เจ็บขออนุญาตถามยาวๆเพื่อให้คุณเอกได้เล่ารูดเลย ครับ
ก็ดินนี่เราก็ต้องเตรียม เหมือนกับ เคมีทั่วไปแหละคือ
ก็ต้องเตรียม
ไถกลบ
หมักดิน
หมักแต่ว่าเราอาศัยหมักหน่อยหมักฟาง
ทำเทือก โอ้
ทำ
หมักนานไหมระยะเวลา
ของเราใช้อินทรีย์จุลินทรีย์ช่วย
จุลินทรีย์หมักตอซัง
ประมาณ 15 วันถึง20 วันใช่
โอ้ประมาณนี้แน่ๆคือไม่เผา
ครับ ไม่เผา
เพราะอะไรถึงไม่เผาก็ชาวบ้านเขาเผากันนะ
ก็ถ้าเผาไปก็เราก็จะเสียปุ๋ยไป3-4 ตัน
เสียปุ๋ย
เสียปุ๋ยไปเยอะ
ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเสียตอนไหนอะ
เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องไปหมัก
ในความหมายคือถ้าเราเผาไอ้ตอซังมันไหม้ไปไอ้ตอซังที่ว่าถ้าหมักมันคือจะกลายเป็นปุ๋ย
ใช่ครับ
แปลว่านั่นคือเราประหยัดปุ๋ยตอนนั้น
เพิ่มปุ๋ยด้วย
โอ้โหได้เพิ่มปุ๋ยด้วย
ใช่
ทำไมเกษตรกรคนอื่นเขาไม่คิดอย่างนี้มั้งเนาะเผากันจังเลยแต่หลังจากเผาแล้วเราสูญเสียอะไรอีกครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงบ้างครับนี่แหละคือสิ่งดีๆที่เซียนเกษตรของเรานำมาฝากกันคนที่ปลูกข้าวกำลังติดตามข้อมูลอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวเราบอกว่าเรื่องราวตรงนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เวลากับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับแล้วจะกลับมาติดตามกันต่อว่า คุณอเนกจะพาเราไปดูผลของการเก็บเกี่ยวเป็นอย่างไรสิ่งที่เขาทำเขาได้อะไรบ้าง แต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ครับ